สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะพามาดูรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ ปรับราคาลงมาอีกแล้วนะคะ สอง คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลย สีขาวแล้วก็สีดำนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาโฉมนี้อยู่นะคะ ตอนนี้ปรับราคาลงมาแล้วนะคะ ทั้งสองคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่า option จัดเต็มให้แน่นอนนะคะ สีดำตัว minor change มาให้นะคะ ส่วนสีขาวตัวนี้นะคะ ตัวท็อปอีกด้วยนะคะ ใครมองหารถ เจ็ด ที่นั่งที่พร้อมใช้งานนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆนะคะ แนะนำสองคันนี้เลยนะคะ สนใจคันไหนนะคะ โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ สองคันนี้ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปเลย ซื้อคนเดียวจบ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันแรกกันเลยสำหรับสีดำสวยดุดันไม่เกรงใจใครคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Veloz นะคะ หนึ่งจุดห้า Premium ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น เท่านั้นเองนะคะ กับราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงแค่ หมื่นหนึ่ง เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ warranty ศูนย์ยังอยู่นะ ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ ได้เป็นตัวโฉม All New มาให้อีกด้วยนะคะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของโตต้านะคะ ทะเบียนนี้เลย สองสองหกแปด ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้าง แล้วก็ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะ คุณลูกค้าเขาจะได้เป็นล้อแม็กรมดำมาให้นะคะ ที่ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แม็กรมดำสวยๆเลย แม็กขอบ สิบเจ็ด มาให้ด้วยนะคะ มีสเกิร์ตด้านข้างมาให้พร้อม ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะ จะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ แล้วก็มือจับสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ ภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ระบบออโต้รอบคันมือจับแบบโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังตัดด้วยเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ แล้วก็เบาะหนังตัดด้วยเบาะผ้ามาให้นะคะ ภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งมาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าคานรถเดิมๆ มีสติกเกอร์มอกมาให้คานรถ นะคะ คุณลูกค้ารถใหม่ป้ายแดงกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ สีเดียวกับตัวรถอีกด้วยนะคะ คอนโซลหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางตัว P จะเป็นเบรกมือมาให้นะคะ คุณลูกค้าปุ่ม push start มาให้ Air Auto นะคะ หน้าจอ touch screen สวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะเขาเรียกว่าน้องป้ายแดง warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยกำมะหยี่มาให้อีกด้วยนะคะ สามารถพับเบาะลงมาได้นะคะ ตัวนี้สามารถพับเบาะลงมาได้นะคะ เดี๋ยวพิงทำให้ดูแป๊บหนึ่งสามารถพับเบาะลงมาแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางนะคะ นั่งได้อีกสองคนนะคะ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับติดแอร์รอบคันนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีไฟในเก๋งจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน option จัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ใครมองหารถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ น้องป้ายแดงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ โครงสร้างตัวรถรับประกันแน่นอนไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้มือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียม มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้อีกด้วยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆ แล้วก็ด้านหลังนะ มีช่องใส่ของมาให้ แล้วกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังนะคะได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ได้แม็ก two-tone นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้นะคะแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าตัดขอบด้วยโครเมียม โลโก้ตัวกลางจะเป็นโลโก้ของโตต้าตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ระบบเซ็นเซอร์นะคะ อยู่ตรงด้านหลังอีก สอง จุดนะคะ สปอยเลอร์นะคะ ไฟเบรกตัวที่ สาม ครบมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้นะคะ ในส่วนของยางด้านหลังนะคะด้วยยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ แม็กนะคะ ได้เป็นแม็ก two-tone แม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้เลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ใครมองหารถอเนกประสงค์นะคะ น้องป้ายแดงนะคะ คุณลูกค้าสังเกตคมสันตัวรถเห็นไหมคะ เห็นเลยเงาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ option จัดเต็มให้แบบนี้ บอกเลยว่าห้ามพลาดราคาถูกกว่าป้ายแดงประมาณแสนห้านะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Premium ปี สองพัน ยี่สิบสาม นะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ จับฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นหนึ่งไม่ต้องใช้เงินออกรถสูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลย สองจุดสี่เก้า ตลอดอายุสัญญา สี่ ปีนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันน้องสีขาวคันนี้นะคะ เขาปรับราคาลงมาแล้วนะคะ คุณลูกค้าปรับราคามาให้กับคุณลูกค้าสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Innova สองจุดแปด จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ กับราคาสุดพิเศษกันไปเลยนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลด ลดลงไปอยู่ประมาณเกือบ สองแสน นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะคะ คุณลูกค้าใครที่มองหารถ ปรับราคาลงมาอยู่ แล้วก็ได้เป็นตัวท็อป พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าโปร multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นจะเป็นสีดำมาพร้อมกับชุดแต่งด้านหน้า แล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้ครบเลยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้อีกด้วยนะ ในส่วนของตัวยางนะ บอกเลยว่ารับประกันของแถมเยอะแน่นอนเปลี่ยนยางใหม่ทั้งสี่เส้นให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ มีสเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ แล้วก็มือจับนะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัวนี้นะ ได้เป็นสีขาวมุกมาให้อีกด้วยนะ ภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันนะคะ มีตัวสัญญาณกันขโมย กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ แต่ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปแต่ได้กุญแจมาให้นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้อีกด้วย นะคะ คุณลูกค้าติดจอทุกอย่างมีมาให้มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่คานตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลย นะคะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งส่วนลดประมาณ สองแสนนะ ราคานี้ลดลงมาแล้วเหลือเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ตัวท็อปแบบนี้ผ่อนหมื่นต้นๆบอกว่าบอกเลยว่าสุดๆเลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางมาพร้อมกับเบาะผ้าให้ให้ด้วยนะคะ สามารถพับเบาะขึ้นแบบนี้ได้ นะคะ ติดแอร์รอบคันนะคะ ติดแอร์รอบคันนะคะ ไฟในเก๋งแบบ แอล อี ดี พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะ option จัดเต็มให้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครมองหารถอเนกประสงค์นะคะ ที่ปรับราคาลงนะคะ พิงแนะนำไปคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ กระจกของโตต้านะคะ คุณลูกค้าทั้งสี่บานกันเลย นะ ในส่วนของยางนะ เดี๋ยวเปลี่ยนยางปี สองพันยี่สิบสี่ ให้แน่นอนนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี ไปให้อีกด้วยนะคะ สปอยเลอร์ไฟเบรกโดนที่สารระบบเซ็นเซอร์อีก สอง จุดอยู่ตรงด้านหลัง นะคะ มีไฟทับทิมแล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างมาให้ นะคะ คุณลูกค้าติดฟิล์มรอบคันมาพร้อมกับยางของเขานะคะ คุณลูกค้าไม่เสื่อมสภาพแน่นอนสังเกตได้ รถของเราได้รถเดิมแล้วก็ได้รถสวยแบบนี้ไปใช้งานเลย นะคะ option จัดเต็มแบบนี้ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆ กับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม โทรเข้ามาลองขับรถแล้วก็ลอง test drive กันได้นะคะ ลูกค้าจะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ เดี๋ยวพิงพามาดูอีกหนึ่งคันนะคะ เมื่อกี้ดูเวลอสสีดำไปแล้ว เดี๋ยวพิงพามาดูเวลอสสีขาวตัวนี้ตัว แต่ตัวนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะ Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Smart ปี สองพัน ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงแค่ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ ห้าหมื่น นะคะ กับราคาสุดพิเศษกันไปเลย หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นน้องสีขาวมุกแบบนี้ เวลอสจะมีสีดำแล้วก็สีขาวมาให้ชมนะคะ แต่เวลอสตัวนี้เขาได้เป็นตัวเริ่มต้นเป็นตัวโฉมใหม่มาให้ นะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้ล้อแม็กลมดำสวยๆมาให้เลยนะคะ ยางตัวนี้เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูในยางนะคะ ตัวนี้นะคะคุณลูก